หั่นเสร็จก็แช่น้ำไว้เลยนะคะ เอาไว้ใช้ทำอาหารได้เลยค่ะ จะเอาขี้เถ้า ขี้เถ้าเนี่ยมาจากการปิ้งย่างเตาถ่าน มันจะมีฤทธิ์เป็นด่างอ่อนๆนะคะ เอาขี้เถ้าแช่ลงไปในน้ำเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ละลายขี้เถ้าให้เรียบร้อย ขี้เถ้าเขาก็จะเป็นเศษดินแบบนี้นะคะ ละลายอยู่ในนี้และเป็นตะกอนไม่เป็นไร เราจะเอาปลาหมึกลงไปแช่เลย ปลาหมึกแห้งแบบนี้นะคะ ลงไปแช่เลย วิธีที่สองในการแช่ปลาหมึกกรอบเย็นตาโฟนะคะ เจ๊ปานก็จะเตรียมอันนี้ค่ะ เบกกิ้งโซดาที่ทำใส่เบเกอรี่ทำขนมนะคะ หรือชื่ออีกอย่างหนึ่งว่าโซเดียมไบคาร์บอเนต เขาจะมีฤทธิ์เป็นด่างอ่อนๆเช่นกันนะคะ เราก็เตรียมน้ำไว้หนึ่งถ้วยเหมือนกัน แล้วก็ใส่เบกกิ้งโซดาลงไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ละลายให้เข้ากันเลยค่ะ เบกกิ้งโซดาละลายน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะใส่ปลาหมึกลงไป ปลาหมึกแห้ง ใส่ลงไปแช่เลยค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะแช่เอาไว้หนึ่งคืน สำหรับอันนี้เป็นขี้เถ้าและเบกกิ้งโซดา เดี๋ยวมาดูกันว่าผลงานจะเป็นปลาหมึกกรอบได้ยังไง ผ่านมาหนึ่งคืนแล้วนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือปลาหมึกที่เอาไปแช่ในเบกกิ้งโซดาหรือว่าโซเดียมคาร์บอเนตนะคะ อันนี้คือหน้าตาของปลาหมึกที่ผ่านการแช่มาหนึ่งคืนแล้ว เขาก็จะเนื้อพองขึ้นมานะคะ หน้าตาประมาณนี้ เราก็เอ่อเอาเยื่อออกนะคะ เอาทั้งหมดที่เป็นสีแดงๆออก แล้วก็แกนตรงกลางเอาออกด้วย ก็เอ่อเอาไว้ทำอาหารได้เลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเจ๊ปานก็จะเอาไปทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อน และอันนี้นะคะ ปลาหมึกที่แช่ในขี้เถ้าสูตรโบราณ เจ๊ปานจะล้างน้ำทำความสะอาดก่อนนะคะ พองมากเลย เดี๋ยวเราจะมาดูว่าระหว่างสองวิธีนี้อันไหนดีกว่ากัน เสร็จเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือวิธีที่ใช้ขี้เถ้า เจ๊ปานว่าสีมันคล้ายๆที่เขาขายมาก แล้วก็เนื้อเขาจะเด้งเด้งแน่นหนึบ อันนี้คือวิธีที่ฉบับสมัยอดีตเลยนะคะ อันนี้ก็โอเค ส่วนอันนี้ใส่เบกกิ้งโซดาหรือโซเดียมคาร์บอเนต เขาก็จะพองขึ้นมาในระดับหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ก็สีสันก็จะตามนี้เลย ซีดๆหน่อยนะคะ ใช้ได้เหมือนกัน แต่ถ้าให้เจ๊ปานเลือกแช่ขี้เถ้าดูนิ่มดูน่ากินกว่า ดูเนื้อมันหนึบเหมือนที่เขาขายมากกว่า ขั้นตอนต่อไปก็เอามาหั่น ใช้งานได้เลย ทำอาหารได้เลยหั่นเสร็จก็แช่น้ำไว้เลยนะคะ เอาไว้ใช้ทำอาหารได้เลยค่ะ จากปลาหมึกแห้งแบบนี้ กลายเป็นปลาหมึกกรอบที่เอาไว้ทำอาหารได้หลายอย่างเลยนะคะ อันนี้คือทำแบบง่ายๆบ้านๆ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ เจ๊ปานขอตัวไปทำอาหารก่อน ฝากติดตามครัวอร่อยบายเจ๊ปานด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ